ราษฎรลั่น ล้อมสภา 17 พฤศจิกายนนี้ ยื่นคำขาด รับหลักการแก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน กลุ่มราษฎรได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กเพจเยาวชนปลดแอก และแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นัดชุมนุมใหญ่ที่รัฐสภาเกียรติกาย ในวันที่ 17 พฤศจิกายน เวลา 15 นาฬิกา ซึ่งเป็นวันที่รัฐสภาจะเริ่มพิจารณาร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 7 ร่าง โดยทางกลุ่มระบุข้อความบางช่วงบางตอนว่า หลังจากถูกดอง ถูกยื้อมากว่า 1 เดือน ในที่สุดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็ได้เข้าสู่สภาแล้ว 17 พฤศจิกายนนี้ รวมพลังปักหลัก ชุมนุมใหญ่ราษฎรล้อมสภา ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ซึ่งวันนั้นจะเป็นวันเดียวกับวันที่เริ่มพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 7 ร่าง รวมไปถึงร่างจากภาคประชาชน ซึ่งไม่ปิดกั้นการแก้หมวด 1 บททั่วไป หมวด 2 บทพระมหากษัตริย์ที่นำไปสู่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กลับมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ